ฟ้า
มันขาดมาเนาะ
ทีทูนายบายนะ
ลองรถระเบิด ลองรถระเบิดลองรถระเบิด
เฮ้ยมันบวกอยู่
ไปกัน
เดี๋ยวหาไม่หาเดี๋ยวผมหาไม่หา
เหลือเอ็มเอสซี
ทีทูนายหมดไปเอ็มเอสซี
เฮ้ยเอ็มซีเราคน
หน้ากู
เอ้ยเหลือ
เดียว
มันหน้ากู
เอ็มซีตัวเดียวแล้วก็ทีด้วย
อันนี้ อันนี้อันนี้
เจ็บมาก หมดหมดเหลือซ้าย
ซ้าย
เหลือ
บีแซด
ระวังซ้าย
ตัวซ้ายเหลือตัวซ้าย
ลงจะเปลี่ยนนะเฟสสี่
มันมีสไนด้วยอ่ะ
ไม่ประตูบ้านมันไม่พังหรอ
วงจับวงเราวงเราวงเรา
วงเรานะ
โอ้ยเชื่อกินเต็มเลย
โฟกัสเลย อินโดจะยังเล่นได้อยู่นะมันน่าจะยังไม่รีบตี
ใช่ใช่ใช่ เล่นเนินนี่ได้
อาจจะหา timing jam อินโดได้ตอนนี้อินโดจะต้องโดนเข้าตี ระวังคนส่วนออกมานะระวังโดนเปิดน็อกด้วย
แล้วแม่งมีขา จัดก้า
อืม
เปลี่ยนมุมก่อน
airdrop อยู่หน้า หน้าบ้านเลย เริ่มบอกแล้วนะโฟกัสเด้อ
บังเกิดถึงสิบสี่
ขโมยระดับ
ดูอินโดครับ
ไว้ยิงไม่โดนไว้ไว้ โดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ
หน่วยชาร์เปอร์
หลังยิงกู
ไอ้ช็อปหมดกำลังใจแล้ววันเนี้ย
ทำไมวะ
ชาร์เปอร์ตายสอง หาโดนแอนโทนี่ตบยับเลย
ใช่เหรอ
มันก็เหมือนกัน
ฮะเฮียนี่ <coughs>
โจ้ทำไมช็อตพีคเองเป้าไม่สะบัดเหรอเฮ้ยมีรถส่วนออกมาหน้ากู
ก็บอกเลย ก็บอกเลยว่า
รถมารถมา
บนหัว
เฮ้ยระเบิดเฮีย
หัวพี่แบ๊ยิงดิ
ขับเครื่องบน
ยิงเหี้ยอะไร
เออขึ้นมาแล้ว
ไปละเครื่องบน
ปิดมุมกู พูดเป็นหนังตลกไปได้เหี้ย
มันขับมาจากไหนอ่ะ
ขับมาจากไอ้ใต้เนินบ้านอินโด อินโดบวกกันอยู่
ไอ้เฮียเขาแตกกันยับเลยว่ะแต่ละที
มันพุ่งมาอีกแล้วชาร์เปอร์ตายสามนะ
อืม คอโดนไป
ไปแล้ว
โอ้มันจูเก่งอย่างวะไอเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ยิงแม่เลย
เฮ้ยกูขึ้นเล่น
พี่เบสมีเขียวเยอะปะ
เฮ้ยมาแล้วนะใต้เนินอะลองมาโซนหนองขึ้นมา
แล้วรถมาแล้วไอ้กัดก้า
โอเค
อืม
ตรงนี้ไม้เขียวเต็มเลย มันจะเป็นหินนะมันจะเป็นตี้ใหม่เหมือนคนละตี้กับกัดก้าด้วย
มันมันไม่ได้มากัดก้าโท
ไอ้อินโดมันสโมก
มันไม่ได้มาจากกัดก้าตีนั้นนะ อี เอ็กซ์ แอล เคลียร์ วี พี อี หมดนะ
โอ้ยเชี่ยพัดลมเข้าตา
พี่เบสสันเขียวเยอะปะ
พอได้อยู่มาดิ
พี่มีแปดสิบอ่ะ พี่เอาสโมกปะ
ด้านมาเต็มเต็ม
มีเท่าไหร่อ่ะ
หลุมบ้านมาส้ม
ไปมันไปเข้าเวอร์ชันจะรอทิ้งเหี้ยอะไรนะ
อินโด
เราไม่ต้อง
เฮ้ย
ตีกันนะ
รีบได้เลยนะอินโด
ทีมสิบเอ็ดกันกับสองสิบเอ็ดกับสอง
อินโดเข้าทำเต็มเลย รออยู่
สิบเอ็ดน้องหนึ่งสองน้องหนึ่ง
เดี๋ยวรู้จักเนตข้ามโลกบอกเลยขอลูกนึงเถอะว่ะ
เฮลนะเฮลกับนายที่นายนายที่นายตาหนึ่ง
อืม
ตอนนี้อินโดตีกันนะแจมได้นี่พี่เอารถออก
น็อกต้นไม้
โอ้ยสวย
เอาโฟกัสวง
ไม่ใช่นี่หว่า
ถ้ามันน็อกอีกนะสิบเอ็ดน็อกสิบเอ็ดน็อกสามเฮลหมด
วงจะเปลี่ยน
เฮลหมดแล้วเฮลหมดแล้วเฮลหมดแล้ว นายที่นายเหลือสามขั้นต่ำ
ผมแจมขวาแบบ
อืมดูดูหนึ่ง
แจมได้เลยไม่ต้องเอาลึกมากนะโท
วงเรา วงเราเราเป็นโด
วงเรานะรับอินโด
เป็นโดอาจจะแปะใต้เนินนะมันต้องบวกกับใต้เนินอีก
รอโฟกัสเลย
ตัวร้านเหรอวะตัวระเบิด
อินโดจะออกแล้วนะ
แบบตกรถเดินนะพี่เบียร์
อืม
จะต้องมาทิมหลุมนี้นะ
กูถือมินิอะนะน้อง
สโมกแล้วเนาะ สวยเลย
เอาไปข้างล่าง
เอ้ยมันเต็มสมองละ
อินโดสโมก
อินโด
เห็นแล้วพี่โฮเอ้ยเห็นแล้วพี่เบียร์
โฟกัสอินโดเลย
อินโดไม่ไม่ทิมบ้านเราก็ทิมใต้เนินอ่ะ
พี่ดูอินโดนะไก่มอนฝั่ง
แล้วพี่ดูอยู่
ได้ได้ได้ดูอยู่นั่นแหละดู
ขวาให้
พี่ดูอินโดกับเขาอยู่หาตัวแจมอยู่
ฝั่งมาส้มอ่ะ
อินโดนาที่นานนะ
อืมนายที่นายตายไปแล้วนี่
ได้ตาสามได้ตาหนึ่ง
มีคนมา
ตายหนึ่ง
เหลือสาม
มีคนมาเล่นหลุมไกลมีคนมาเล่นหลุมไกล
สโมกเต็มเลยพี่โคก
เฮ้ยรถกูโดนตัดไม่ใช่ตัดรถกู
พี่เป็นมันขยับรถแล้ว
อืมเอ้ยขวาเรามา
น่าจะลงขวาวะ แต่พี่เป็นมัน
ขวาลงไปแล้ว น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยพี่
โดนลัดไม่รู้นะ
น็อกพี่โคก
อยู่ใต้เนินนะ
กูได้คิวนะมาแล้วที่ห้องน้ำ หน้าเนิน
ห้องน้ำ
มันอยู่ใต้เนินห้องน้ำนะ
เชี่ย ดับเบิลยู ดี ซี
ใช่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  หมดแล้ว อี ทู ไน
เราโฟกัสเลยมัน โฟกัสเนินห้องน้ำดิ
ตัวกันดิ มันวงช้าไม่เล่นเผาวงอ่ะ
อืม ไม่มึงโฟกัสได้มันอยู่นอกวงอยู่
โคกฟรีเต็มเลย
สมองแล้วพี่เบียร์
ห้องน้ำมันก็อยู่นอกวงเออ ห้องน้ำยังอยู่นอกวงอยู่เดี๋ยวกูรอรับมึงกดยิงกดขวาเลยมัน
น้องหนึ่ง
ให้เพื่อนยิงคิวฟรีไป
ขับรถแล้ว
เอาดิ
ขับรถลงขวาไปวะลงขวาต่ำไป
ลงเนินไม่ไม่เฮ้ยตัวมันกระเด็น
ต้นไม้
ตายตายตาย
ตายตายตาย
ตายตายสวย
เชี่ยตัวแม่งกระเด็นโคตรไกลอ่ะ
อืม ใครเล่นมันนี้ละกัน
กระสุนไม่พอ
พี่โอ๊คยิงอย่างฟรีอะ ผมเล่นซ้ายนะผมเล่นตรงศพที่พี่แบกยิงตายอ่ะ ผมไปรับด้านล่าง
ไอ้ขวาลอยตัว buggy มัน มีคนปะวะตรง buggy เนี่ย หรือ buggy เก่า ดูการน้ำวงจะเปลี่ยน
ไม่มีไม่ตายแล้ว
คิดเพี่
เชี่ยนิ้วกูยังฝืด
วงหน้าเรา
ผมไปเล่นกับพี่โฟดีกว่า
แค่นี้แค่นี้นะเราอยู่ในวงนั้นนะเว้ยเดี๋ยวรอยิงไล่เล่นโซนต้นไม้ก็พอ
ตรงพี่โฟอะ ปิดซ้ายตรงพี่โฟไอ้พี่
เดี๋ยวพี่ปีดขวาเข้าพร้อมวงให้
นี่นี่ตรงนี้ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ใช่ใช่ใช่กับสโมกนั้นแล้วก็หินไกล
ต้นไม้ที่ mark เลยเหรอพี่ตรงไหนอะ
ใช่ใช่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ขาว
ผมมีระเบิดอะ
ตายแล้วตายแล้วชาเปอร์ตายแล้วพี่ตรงหินอ่ะหินดาวเตีย
หมดแล้วหมดแล้ว
มันเหลือขวา
เหลือแค่หินไกล
ขวา
หินนี้ตายยังม่อนที่กู mark อะกับพี่โฟอะ
ยังเพื่อนหินไกลยังไม่ตาย
เฮ้ยคนตรงหลังหลังมีคนระวังระวัง
ฟัง ฟังโฟกัสขวา
พี่
เดี๋ยวขวามันจะมา
ยี่สิบวินะ
บักกี้บักกี้เออมีตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่พี่พวกมอนยิงอ่ะ
ฟังพี่โฟโฟกัส mark ส้มเดี๋ยว mark ส้มมันจะเข้ามา
พี่โฟ
position เรา
ผมทำบังเกอร์แบบ
โทรไปทำบังเกอร์โฟกัสขวานะน้องปล่อยซ้ายไปซ้ายมันยังไม่ไม่ทำ ไปเล่นโซนต้นไม้นี้นะเว้ย เล่นทางฝั่งเราไม่ต้องรีบ
สมองหน่อยดิพี่เบียร์
ซ้ายวิ่งเลยยังไม่
โมเข้าแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ซ้ายมีสองตัว
ตาย
ไอ้มอน buggy มา
หมดหมด
เข้า position กับมึงมอน
หินยังมีอยู่พี่
เล่นรถนะ ได้ได้แล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง กูรอ เดี๋ยวกูเห็นให้มอน
หลังหินนี่มีตัวนึงตัวนี้
ผมเห็นให้
ยิงยากเลย
ขวาหมดแล้วใช่ปะ
ขวากำลังเข้ามาเข้ามาตัวหนึ่ง
ในสโมกอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ต้นไม้ต้นไม้นี้
ใช่นะสมองแถวสมองไกลอ่ะ
นี่นี่นี่สโมกที่มา
เดี๋ยวมันจะเข้ามาอีกนะเอ้ยขวามา ตายตายตาย บี อาร์ ยู นะที่เข้าไป บี อาร์ ยู ไม่ครบ ม่อนเซตทำดิเซตทำตัวหน้ากูดิ
ได้แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บพี่รอแป๊บผมต้องเอาตัวนี้พี่โค้ก
แม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายแล้ว
ตัวหน้าอยู่ไหนไม่
ไม่ทำไมเรา
ด้านหลัง
ตัวหน้า
ไม่มาเล่นปิด
ปิดมัน
คือตัวหน้า
ขวา
ไอ้สัตว์ ไม่กูจะไปปิดมันตัวนั้นอะ
อยู่หน้าสโมกอ่ะ
รอก่อนนะพี่เบียร์
เออพี่รออยู่
ต้องเอาตัวนี้
โทรปิดจากวงเลยไม่ได้เหรอวะน้องมันปิดจากฝั่งเราอ่ะ
ได้เพราะผมอยู่ผมอยู่ในวงนี่ไง
มึงไม่เล่นฝั่งซ้ายก็ได้นะเว้ยความเป็นจริงอะมึงคาเล่นฝั่งซ้ายมันเป็นหลุมนะเว้ยซ้ายหน้าไอ้โทนี่เนี่ย
ไม่เล่นเล่นตรงนี้พี่โคก แล้วปิดอีกตัวเดียวมันก็จบแล้วเนี่ยพี่ตัวเนี้ย
แล้วไอ้นี่เขาไม่เข้าวงวะ ตัวที่ยิงพี่โค้กไง
ม่อนมาปิดกับกูดิตัวเนี้ย
ได้ มองกัน
พร้อมอยู่เนื้อหน้าแล้ว ลอง
มองซ้ายอยู่มองซ้ายอยู่
ไม่ได้มึงโดนฝั่งตรงข้าม
ลองตัวขวานะ
ไม่ได้
ยิงมึงปิดไม่ได้
ไม่เราจะเล่นเซตก็เอาเชื่อมยิงทะลุสโมกมาเลยกูเฉย
พี่มองซ้ายอยู่ ได้ได้
เซฟอยู่ม่อนสโมกลูกเดียวเนาะ ต้องกู save อยู่เฮ้ยมันมันจะปาไฟมันระวัง
ต้องไหลซ้ายวะพี่มาเล่นซ้ายว่าผมว่าโคตรง่ายเลย
รอก่อนพี่ชุบอยู่
ตรงวงเลยอะเล่นซ้ายอะ
สวยเลยตอนนี้ตรง
ม่อน ม่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนี้นะเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนี้
ผมถอยนะผมถอยนะ ได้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 
ไม่มึงเซ็ตรอทำเลย มึงออกไปกดดันเลยม่อน
ซ้ายไกลเห็นไหม ขอบวง
เดี๋ยวเดินเอากู ไป
เจ็บมากหน้ารถอยู่หน้ารถ
เจ็บปะ
เอ็มเอสซีตาย
หน้ารถ
ฟ้า
ม่อนคานมาน้อง
ลองรถระเบิด
อีทูนายตายนะ
ลองรถระเบิดลองรถระเบิด
เอ้ยมันบวกอยู่
ตายกัน
เดี๋ยวหาไม่หาผมหาไม่หา
คานมาคานมา
อ๋อ
กูเก็บ option รอตรงนี้
อุ้ย เอ็มเอสซีหมด
เอ็ม เอส ซี หมดนะแล้วก็เหลือข้างหลังไอ้ตัวนี้ปั๊มยาเล่น
อยู่ตรง โอ้ชื่อนี่ปั๊มยา
ข้างหลังไอ้โทนี่เป็นบี แซด
ข้างในหลุมเหลือไม่ครบเหรอ เป็น อี ทู ไน กับ เอ็ม เอส ซี อ่ะ เอ็ม เอส ซี หมดแสดงว่าเหลืออี
มันกูนอนคานนะเนาะ
ทู ไน อี ทู ไน ตายไปแล้ว
เหมือน
อืม
สองนะ
จะไม่หมดป่ะเหมือนแค่รถระเบิดแล้วตายเลยอะแต่มันตายไปสองนะ
อืมอืม
เอ็ม เอส ซี อะ
อ่ะงั้นฟัง
เอ็ม เอส ซีตายสอง
ม่อน
อี ทู ไนตายสอง
พอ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 
ว่าเขาเดินแล้ว
เดี๋ยวรอโฟกัสเหลือ บี แซด ตัวซ้ายตัวหนึ่งม่อนเต็มที่หน้าเราอ่ะเหลือเต็มที่แค่สามไว้ สองสามไว้เนาะ
มันเหลืออีทูไนด้วย
น่าจะเหลือ น่าจะเหลือ เอ็ม เอส ซี หนึ่งอี
อยู่อยู่ตรงต้นไม้พี่เบียร์
ทูไนสองนะ
สองสามหนึ่งไงเอ้ามันน็อก
ทีมสี่อันเฟียนะอันเฟียนะ
น็อกละ ที่แปด
อย่าเป็นน็อกอยู่นะอาจจะสองสองสองนะม่อน
มีระเบิดป่ะปาสโมกไปดิ มันมีเน็ตป่ะเพื่อน
ไม่มีสมองแล้วไม่มีไม่มีอะไรแล้วเพื่อน
เอ้าอีทูไนหมดเหลือเอ็ม
ตัวไกลอี ทูไนหมดแล้ว
เอสซี
เฮ้ย
เอ็ม เอสซีก็
หน้ากู
เอ็มเอสซีเหลือคนเดียว
เอ้ยเหลือเอ็ม
ม่อนหน้ากู
เอส ซี ตัวเดียวแล้วก็ตัวนี้
อันนี้ อันนี้อันนี้
เจ็บมาก หมดหมดเหลือซ้าย
มัน
สวยเหลือ
บีแซด
ระวังซ้าย
ตัวซ้ายเหลือตัวซ้าย
หมดน้อง
พี่ไม่มียาแล้ว
นูบนูบเชี่ยอะไรกูกินไก่ไอ้โง่
เดี๋ยวโห
มันนงมานูบไอ้บัง